ชุดนี้เขาจะเรียกว่าโอเวอร์โหลดรีเลย์นะครับ อันนี้โอเวอร์โหลด ตัวนี้เป็นรีเลย์ เดี๋ยวตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวจะแกะดูข้างในว่าข้างในเป็นยังไง โอ้ ทุบเลยนะครับ โอ้ เละ เละเลยนะครับ ดู อันนี้จะเป็นแผ่นความร้อนนะครับ มันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิ แผ่นนี้แตก แผ่นไอ้นี่มันจะเหมือนเหรียญนะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆกับรูปลักษณะมันจะเหมือนเหรียญ เหรียญบาท ความหนาประมาณ 10 บาท มันจะอยู่ระหว่าง มันคั่นระหว่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ขั้วก่อน แบบนี้นะครับ มันจะอยู่ระหว่างนี้นะครับ ไฟตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเรียกนิวตันแล้วกันนะครับ เพราะลายมันอยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นคอมมอนใช่ไหมครับ อันนี้ขั้วรัน สตาร์ท ก็คือถ้าเราเสียบปลั๊กตู้เย็นไป ไฟจะเข้าตัวคอมมอนก่อน แล้วก็จะมาตรงรีเลย์หนึ่งเส้น ก็จะไปที่ขั้วรัน แล้วไฟก็จะวิ่งมาที่ขั้วสตาร์ทด้วย นี่ครับ โดยที่ผ่านแผ่นตัวนี้นะครับ ในเมื่อไฟมาที่ขดสตาร์ทปุ๊บ คอมเพรสเซอร์สตาร์ทเสร็จ แล้วไฟมาแช่ใช่ไหม แล้วแผ่นเนี้ยเกิดความร้อน เกิดความร้อนปุ๊บ ความต้านทานของมันจะลด จะลดลงน้อยมาก ความต้านทานเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ลด เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจนกระแสไหลผ่านเนี่ยน้อยมาก ก็คล้ายๆกับว่าตัดขั้วสตาร์ทไป ก็จะเหลือแค่ขั้วรันกับคอมมอนนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เดิน ในเมื่อจากการสตาร์ททุกครั้งนะครับ เราเสียบปลั๊กทุกครั้งก็จะเป็นวงจรเนี้ยนะครับ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเสียนะครับ ดู มันเกิดความร้อนจนพังหมดแล้วนะครับ